สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วนะครับกับครัวลุงบอลทางช่องลุงบอล Channel นะครับวันนี้ง่ายๆสบายๆนะครับอยากกินอะไรร้อนๆให้มันคล่องคอหน่อยแต่เปิดตู้เย็นมาแล้วไม่มีอะไรเลยวันนี้วันหยุดนะครับลุงบอลก็จะมาทำวันนี้ไม่ได้เปิดร้านลุงบอลจะมาทำต้มยำปลากระป๋องครับผมในตู้ในตู้มีแต่ปลากระป๋องวันนี้ง่ายๆครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอยู่กับบ้านนะครับไม่อยากออกไปไหนทำตามลุงบอลเลยครับง่ายๆครับเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันมาดูกันเลยครับนี่นะครับเราติดเตาตั้งหม้อนะครับใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะครับประมาณนึงนะครับเราก็กะต้มประมาณถ้วยหนึ่งนะครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เกลือป่นลงไปนะครับนิดเดียวนิดเดียวครับใส่เกลือลงไปเลยอย่างนี้เลยทำตามลุงบอลเลยนะครับ นี่เลยทำต้มยำปลากระป๋องก็ต้องมีเครื่องต้มยำนะครับมีหอมแดงใบมะกรูด ตะไคร้ข่านะครับหอมแดงนี่ก็บุบุหน่อยนะครับเราใส่ลงไปอย่างนี้เลย ให้เครื่องต้มยำของเราเนี่ยส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ ใส่ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับนี่นี่มาดูในนี้ ในนี้ก็จะมีเห็ดนะมีโหระพาปลากระป๋องกับโหระพาจะเข้ากันมากนะครับแล้วก็หอมผักชีนะครับแล้วก็ผักชียาวใส่เครื่องสมุนไพรให้แน่นๆเลยครับวันนี้อร่อยง่ายไวอร่อยเหมือนเดิมนะครับพอเครื่องต้มยำของเราหอมส่งกลิ่นหอมแล้วเราใส่เห็ดเลยเรามีเห็ดอะไรเราก็ใส่นะครับวันนี้เห็ดฟางหาไม่ได้เลยลุงบอลก็ใช้เห็ดบอลลุงบอลไม่รู้ว่าเขาเรียกเห็ดอะไรนะครับวันนี้แต่อร่อยอร่อยครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้แล้วเราก็ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับผม อย่างนี้เลย ฉีดลงไปอย่างนี้ เพิ่มความนัวอร่อยกลมกล่อมนะครับผงชูรสครับผม ผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปเลย หลายๆคนไม่รู้นะครับต้มยำเอ๊ะใส่น้ำตาลด้วยเหรอต้องใส่นะครับนิดหน่อยนะครับต้มยำปลากระป๋องต้องใส่น้ำตาลทรายนิดหนึ่งลงไปอย่างนี้ ง่ายๆครับผมไปกันไวๆเลยครับ หลังจากนั้น นี่เลยนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับ ใส่ลงไปเลยปลากระป๋องครับผม ลงไปอย่างนี้เลยเพื่อนๆน่ากินไหมน่ากินไหมแค่นี้ก็น่ากินแล้วครับ ตามด้วยพริกป่นครับนิดหน่อยเพิ่มความเผ็ดความหอมนะครับพริกป่นนี้ลุงบอลคั่วเองนะครับเป็นพริกอุบลคั่วนะครับแล้วก็มาป่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ คนคนคนนะครับคนเบาๆนะครับเดี๋ยวเนื้อปลากระป๋องเราจะเละนะครับเห็นไหมสีสันน่ากินมาก เดี๋ยวลุงบอลขอชิมก่อนครับ กินเองครับผมชิมเองครับ อื้อหือแค่นี้อร่อยแล้วครับ ใส่ตามที่ลุงบอลบอกเลยแล้วเราชิมรสเอานะครับ เพื่อนๆ อาหารของลุงบอลต้องชิมรสเท่านั้น เพราะเรากินไม่เหมือนกัน นะครับ บางคนชอบเค็มชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆ เราปิดไฟเลย ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ เราปิดไฟนะครับ หลังจากปิดไฟแล้วเราก็ บีบมะนาวนะครับ บีบมะนาวที่เราหั่นเตรียมไว้เลย ลงไปอย่างนี้เลย ลุงบอลบีบเยอะๆเลยลุงบอลชอบกินเปรี้ยวๆนะครับ ต้มยำต้องเปรี้ยวนะครับ เพื่อนๆก็กะเอาแล้วชิมรสเอานะครับ ตามนั้น เราเพิ่มความเผ็ดร้อนแรงด้วยพริกจินดาโขกครับ หยาบๆอย่างนี้นะครับ เผ็ดร้อนแรงแล้วก็จะให้สีที่สวยงามนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย หลังจากนั้นเราใส่ นี่เลยครับ สมุนไพรนะครับ โหระพา โหระพากับปลากระป๋องจะเข้ากันมากครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบยาวครับ ผักชีใบเลื่อยนั่นแหละ ย่าย่าลุงบอลเรียกว่าผักชีไทยนะครับ บางคนอาจจะเรียกผักชีฝรั่งก็แล้วแต่ครับผม ใบยาวๆเหมือนกัน อย่างเดียวกันครับ คนเลยครับ ดูครับดูครับเพื่อนๆ แค่นี้เอง ปลากระป๋องตัวใหญ่ๆนะครับ หอมๆ อย่างนี้เลย สุดท้ายแล้วเราชิมรสอีกทีหนึ่งครับ อื้อหือ อร่อยแซ่บเวอร์ มาครบรสครับ เปรี้ยวเค็มนะครับ เผ็ดนะครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ นี่โชว์ก่อนโชว์ก่อน เป็นไงเป็นไงควันกุ่นๆ ร้อนๆ คล่องคอง่ายไวไม่นานนะครับ ไปจัดจานกันครับผม พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ ตักเนื้อปลากระป๋องก่อนเดี๋ยวมันจะเละ วางลงไปอย่างนี้เลยเพื่อนๆ สมุนไพรแน่นๆครับ <coughs> โอ้ยจามเลย ไม่อร่อยให้มันรู้ไปครับผมสูตรลุงบอลนะครับ ทำตามเลยนะครับ เพื่อนๆน้องๆที่ไม่เคยทำ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อ่ะ แล้วเราก็ ตกแต่งด้วยใบโหระพาหน่อย ก่อนที่เราจะกินนะครับ เพิ่มความหอมนิดนึง อีกนิดนึง หอมผักชีอะไรเนี่ย เราใส่ไปเลย บ้านๆครับผม ง่ายๆ ทำง่าย ทำไว อร่อยอีกเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วครับ ต้มยำปลากระป๋องครับผม ครัวลุงบอลลุงบอล Channel อีกแล้วครับ วันนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ลุงบอลด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วลุงบอลจะมาทำอาหารไทยง่ายๆ อร่อยๆทำง่ายทำไวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอยู่บ้านไม่ชอบออกไปไหนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม ต้มยำปลากระป๋องเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนหิวข้าวแย่แล้วครับ วันนี้วันหยุดไม่ได้ขายของไม่มีอะไรกินเลย กินต้มยำปลากระป๋องกับข้าวสวยร้อนๆแล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ